ถ้ามึงไม่ยอมง่ายๆนี้ เพราะฉะนั้นมึงตายเถอะมึง
พ่ออย่าพ่อ พ่อ แม
สไล่ด์
อะไรไหมลูก
ชอบท่าสไลด์เหลือเกิน
เจ็บตรงไหนไหมลูก
แม่
แม่งเอ้ยถีบ
ขุนธนง
อีฟองยัน
แกทำอะไร แกทำอะไรลูกฉัน
กูจะฆ่ามันไง นี่มึงกล้าดีไง มาทำร้ายผัวอันประเสริฐอย่างกูมึงคิดดูสิวันนั้นนะกูไม่เอามึงทำเมียมึงจะมีผัวเหมือนกูไหม
เหรอ ฮะ เก่งมากใช่ไหมฮะเก่ง
แม่
เออนี่นี่นี่
มากจะไม่ให้ลูกกูกินหรอกกินเข้าไปกินเข้าไป
เอ๊ะเอ๊ะ กิน
แม่
กินเข้าไป
พ่อตอนนั้นแม่นะ
แม่งเอ้ยอยากแถมเว้ย
อีฟองยัน กล้าทำงี้กับกูเหรอฮะ
ฉันสุดจะทนกับแกแล้วขุนธนง
ฟองจัน
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ดีกูจะรื้อบ้านหลังนี้เผาทิ้งให้หมด
ทิ้งไปเลย
โอ้บ้านกูนี่ว่าลืม
แกไม่สามารถที่จะทำลายลูกฉันได้ฉันมีลูกชายคนเดียว
ได้ เพราะงั้นมึงอย่าอยู่เลยมึงตายซะ
อย่า
แม่พ่อพ่อ
อย่า
พ่ออย่าพ่อ พ่อ
แม่
ฮะ
ลูก
เออ
นี่พ่อทำอะไร
เออลั่นทม ลั่นทมลูก
นี่พ่อบีบคอแม่ทำไม
ไม่เป็นไรแม่
พ่อไม่ได้บีบคอแม่เองนะลูกแม่เองไม่สบายพ่อยกข้าวมาให้กินเองดูแม่เองทำสิ เรี่ยราดไปหมด
นันทม มีธุระทำไมไม่ออกไปข้างนอกล่ะลูก
แม่ คือ
เออ
ลั่นทมเนี่ยแวะมาเอาเงินจ้ะเออ ที่พ่อพูดเนี่ย จริงหรือเปล่าจ้ะแม่
มันไม่
เออเปล่าลูก
ฟอง
เมื่อสักครู่ผู้ใหญ่กำลังคุยกันพ่อกับแม่กำลังปรึกษากันนะลูก แม่ อยากได้สร้อย พ่อเจ้ากำลังวัดสร้อย จะซื้อสร้อยให้แม่นะลูก
พ่อจ๋า
ลันโทม
งั้นลั่นทมเข้าใจผิด ลั่นทมขอโทษนะจ๊ะพ่อ
มีธุระอะไรก็ไปทำเถอะลูกไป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  แม่เองไม่ค่อยสบายซื้อยามาฝากแม่เองด้วย
จ้าจ้า ได้จ้ะพ่อ
เอ อ
งั้นลั่นทมขอตัวไปตลาดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวลั่นทมเนี่ยจะซื้อข้าวของเนี่ยมาฝากแม่กับพี่ก็แล้วกัน ลั่นทมไปก่อนนะจ๊ะ
โชคดีจ้ะ
ไปเถอะลูก อีบัดซุบ
แม่
อีฟองยัน และมึงไงทารา ปัดกวาดบ้านนี้ของกูให้สะอาด และพวกมึงใส่หัวไปที่ไหนก็ไปอย่าให้กูเห็นหน้า แต่ลั่นทมไม่ช่วยมึงไว้มึงตายแน่
พ่อ
ปัดเย้ย เก่งแท้ๆไอ้ที่อย่างนี้
เจ็บตรงไหนไม่ลูก ทาราแม่ขอโทษนะที่แม่ทำความลำบากใจกับทาราอย่าน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตานะลูกนะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่กิน
เอายังไง
พาลูกเข้าไปหลังบ้านกันเถอะ
ไปอย่างนั้นกลับกระท่อมเราดีกว่ามันอยู่ข้างบนบ้านนี้มันไม่สบายใจหรอกลูกไป
หยุดก่อน จะไปไหนกันเนี่ยน้องสาว สวยขนาดนี้ มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
เนี่ย
ไม่ได้ถามมึง
ไม่ได้ถามมึง
ประธานโทษนะคะเราเนี่ยรู้จักกันด้วยหรือเปล่า
วาจาช่างไพเราะเยี่ยงนัก พี่เองนี้ไม่ใช่คนกระจอกงอกง่อยธรรมดา พี่เอง เป็นถึงขุนโจร
อะไรนะ โจรนี่เธอเป็นโจรเหรอ
ถูกต้อง เป็นเมียพี่เถอะน้อง
นี่
รับรองเธอจะสบายทั้งชีวิต
เนี่ย
นี่ คุณลุงคะหนูจะบอกอะไรให้นะ
เฮ้ยกูแก่แต่เสียงหน้าตาไก่นี่แจ๋วมากมาเรียกกูลุงได้ยังไง
เฮ้ย
ใครบอกพี่
กูนี่แหละ
นี่คุณลุง
ฮะ
หนูจะบอกอะไรให้นะคะหนูเนี่ยไม่มีอะไรให้คุณลุงปล้นหรอกค่ะเงินเนี่ย
หน่อยแน่อีกันเจตรุม
เนี่ย
น้อยแน่ไอ้กระแจไอ้ เงินเนี่ยหนูพกมาติดตัวแค่นิดเดียวเองค่ะคุณลุงอย่าทำอะไรหนูเลยนะ
มาแล้วไม่เสียพี
ระวังตัวด้ว่ย
จะมีเมียสาวว่าสวยถูกใจเรา งามหลาย ทำไมมาให้กูเป็นพระเอก
ปล่อยหนูไปเถอะ
ฮะ
ระวังตัวดีๆนะลั่นทม
เออ มาแล้วไม่เสียพี่จะมีเมียสาวและสวยถูกใจเรา งามหลาย
ขอร้องแล้วปล่อยหนูไปเถอะนะ
แม่งามหน้าสดแล้วยังสดยังใส ละดุดนัดน้ำสไปรละใสปิง แล้วเมื่อมองความงามละของนางมากระทบจะพาอีลอนละไปซบเปิดสิ่ง
คุณลุงอย่าทำอะไรหนูเลย
เป็นเมียพี่เถอะน้อง
ไม่
อย่าขายนะ
อย่า อย่าทำอะไร
เอาเลยคุณธนง
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ลั่นทมระวังนะลั่นทม
เอาเลยปล้ำเลยปล้ำเลย
ช่วยด้วย
ปล้ำ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยลั่นทมด้วยช่วยด้วย ลั่นทมกลัวแล้วโจรจะปั้มลั่นทมช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยลั่น ทมด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงจะบ้าแล้ววิ่งไปวิ่งมากูจะปล้ำมึงยังไงนี่
ยังไม่ได้ปล้ำยังไม่ได้ปล้ำ
เอ้า
ยังไม่ได้ปล้ำให้กูร้องปล้ำก่อนแล้วค่อยวิ่ง
ก็เมื่อกี้บอกว่าจะปั้มไงก็เลยวิ่งไว้ก่อน
จะเฉยๆยังไม่ได้ปล้ำ
เอาเหรอ
จริงยังไม่ได้รูดซิปกางเกงในเลย
เฮ้ย นี่ ลั่นทมรีบ
แล้วถ้าไม่ยอมเดี๋ยวจะปล้ำ
คุณลุง
เอาไปเลย
ว่าเดี๋ยวจะปล้ำทำเมีย
ปล่อยลั่นทมไปเถอะ
มามามาเป็นคลอเคลียเป็นเมียพี่
ปล่อยลั่นทมไปเถอะระวังนะลั่นทมอย่านะช่วยด้วย
เอาเลยเอาเลย
ช่วยลั่นทมด้วย
เอาเลย
ช่วยด้วย
เอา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 
ช่วยด้วย
เอาเอาเอา
เฮ้ย ไอ้โจเช่
ไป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 
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
ไปไป
ช่วยด้วย
เฮ้ยลุงกูเป็นไงพ้นวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วช่วยด้วยเฮ้ย
นี่ อ้าวยูเหลืองยิ้มมา
เฮ้ย
เป็นผู้หญิงอย่างเดียวจะมาวิ่งไล่ปั้มผู้ชายอย่างนี้ได้ยังไง
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เพื่อนเราโอ้
เพื่อนเหรอ
เออ
ไม่ได้เป็นคนเล็ก
ไม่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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มันอะไรปั๊มมา
อ้าว
เอาเฮ้ย
อ้าวแล้วมึงวิ่งไปอยู่อะไรทางกูไปอยู่ทางนู้นสิ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม หลีกทางไปซะผู้หญิงคนนี้จะเป็นเมียกู
นี่ลุง แก่จนป่านี้แล้วเนี่ยยังมาวิ่งไล่ปล้ำเด็กเขาอีกเหรอ
เออยิ่งแก่ยิ่งมันมึงไม่เคยเห็นมะพร้าวเหรอ
นี่ลุง เอาเวลาว่างเนี่ย ไปนั่งรักษาสุขภาพที่บ้านไป
เออถึงกู จะแก่กูก็ไม่เคยรับสูงอายุนะเว้ย
เนี่ย นี่
หลีกทางกูไปใส่หนูผู้หญิงคนนี้จะเป็นเมียของลุง
นี่ มาวิ่งไล่ปั๊มผู้หญิงอย่างนี้เนี่ย
<laughs> ทำไมวะ
ฉันเป็นผู้ชาย หัวอกผู้ชายด้วยกันก็ต้องปกป้องผู้หญิงสิวะ
ได้ อยากลองดีเห็นดีกันเห็นดีกัน
เอาเลยลูกฟ้าสู้มันลูก
ในครานี้
สู้เขา
มามา
ระวังตัวนะคะ
เจอสักทีเป็นอย่างไร
เฮ้ย เฮ้ยสู้เขาสู้เขา
เฮ้ย
เอาเอาฟันเลยฟันเฮ้ย
เอาเลยนี่
เฮ้ย เรียบร้อยเนี่ย
นึกว่าจะแน่
ยุ่นแน่
โอ้โห เก่งมากหลานชายลุง
มันไปแล้วเก่งมากเลย
ใครเนี่ยมาช่วยพวกเราอะลั่นทม
ยอด นั่นนะสิ เดี๋ยวลองถามชื่อเขาดูก่อน
ปากดีกว่านี้นะผมโดน
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยลั่นทมกับเพื่อนๆเอาไว้
ไม่เป็นไรจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนลูก
ถ้าหากว่าไม่ได้พวกพี่สองคนเนี่ย ลั่นทมสามคน คงจะไม่ได้อยู่เป็นสุขแน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับเพื่อนมนุษย์กันต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ยิ้มหวานกันเชียวนั่นเนี่ย
รอจังเลยค่ะ
ลุง
อะไร
เฮ้ย
ก็ตั้งแต่ลุงฟ้าเกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นผู้หญิง
อะไรเนี่ย
คนไหนสวยขนาดนี้เลย เกิดมาเนี่ยผู้หญิงที่เคยเจอเนี่ยก็มีแม่คนเดียว
ดูสิ
ชอบใช่ไหมเนี่ย
โหลุง ชอบอะดิสวยขนาดนี้หรือลุงไม่ชอบ
เขาชมฉัน
ลุงก็
ไม่ใช่
ชอบเหมือนกันจะเหมาสองเนี่ยได้เปล่า
เอาสองเลยเหรอลุง
เอางี้ก็แล้วกันลุงฟ้า
เขาหล่อดีเนาะลั่นทม
ลุงนี่เป็นคนไม่พูดมาก
แหม
เดี๋ยวลุงเนี่ย
เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะ
จะพาสองคนนั้นไปทำการบ้านสักหน่อยเดี๋ยวรุ่งฟ้าเนี่ยก็คุยกับ แม่หญิงคนนี้ก็แล้วกัน
อ่ะอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าคุยกันเสร็จสรรพแล้วเนี่ย เรามาเจอกันที่เดิม
ได้
โอเคลุงเดี๋ยวฉันจัดการเองทางนี้
ไปไหนอะ
ไปเรียน
ไปเรียน ไปเรียน ไปเรียนตอนนี้เลยเหรอ
ไปเรียนที่ อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แหม สวยๆอย่างนี้เนี่ย ไม่ทราบว่าคุณนี่มีชื่อว่าอะไรกันหรอครับ
อ๋อ สาวเนี่ยมีชื่อว่าลั่นทมค่ะ
ชื่อลั่นทม
ใช่แล้วค่ะ
นี่ ผมเองเนี่ยก็มีชื่อว่าลุงฟ้า อ่ะ ว่าแต่ว่าลั่นทมเนี่ยไปทำอีท่าไหน ให้ไอ้ลุงคนเมื่อกี้เนี่ยมาวิ่งไล่ป้ามเอา
อ๋อ พอดีว่าลั่นทมกับเพื่อนเนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าไปที่ตลาดค่ะแล้วก็เจอผู้ชายเมื่อกี้เนี่ยเขาไล่ปล้ำลั่นทมมาแล้วก็มีพี่ชายนี่แหละค่ะมาช่วยลั่นทมเอาไว้
<laughs> นี่เป็นปกติสัญชาตญาณของความเป็นชายของคนทุกคน ไม่ว่าใครเนี่ยจะเดือดร้อน ถ้าเราเห็นเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือ นี่ อยากจะถามอะไรลั่นทมเนี่ยสักอย่าง
ถามอะไรเหรอคะ
ลั่นทมสวยๆอย่างนี้เนี่ย มีฟงมีแฟนแล้วยังครับ
ลั่นทมเนี่ยยังไม่มีคนรู้ใจหรอกค่ะ
ยังไม่มีคนรู้ใจ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ ถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ผมเองเนี่ยก็ยังไม่มีคนรู้ใจเหมือนกัน อยากจะลองมาคบหากับผมดูหรือเปล่าล่ะ
อันนี้เนี่ย ลั่นทมเนี่ยจะรับไว้พิจารณาแล้วกันนะคะ
นี่ รับรองว่ารุ่งฟ้าเนี่ยไม่ทำให้ใครอ่ะเจ็บช้ำน้ำใจเด็ดขาดเลย
ลั่นทมไม่เชื่อหรอก พวกผู้ชายเนี่ยเขาบอกว่าปากหวานอย่างนี้กันทุกคนจริงหรือเปล่าคะ
แหมก็ไม่เป็นกักทุกคนหรอก ต้องมีสักคนสิ โอ้ สามวัย อย่าได้แง่งอนตัดใจอย่าด่วนใจร้อนมาฟังพี่ก่อน จะได้ไหม เจ้า ก็รู้รักพี่มีอยู่เต็มดวงใจ แล้วจะมางอนคอนอยู่ใหญ่ พี่ขอให้สาบานมันคง
ชาติเจ้าชู้ น้องรู้
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เลี่ยมชายปากว่ารักยังดื้อมือไว ล้มตัวเมื่อไร เป็นต้องลง อย่า ออโซ เห็นที่ไม่เหมาะเพียงเจาะจง น้องกลัวจะทำให้น้องตรมถูกขังกรงเลวลงสเวน
โปรดปราณีให้พี่จูบน้อง
คนอะไรช่างไม่ไตรตรองคนดูเขาจ้องมองเห็นไหม
หากเจ้า ตัดรักเห็นที่พี่จะกลั้นใจตาย
แล้วจะมองอ่อนคอนอยู่ใหญ่
พี่ขอให้ สาบานมันคง นี่ เขินอะไรล่ะเนี่ย
แหม ก็ไม่เคยมีผู้ชายคนไหนเนี่ยเขามาทำแบบนี้กับลั่นทมเลยนะ
นี่ ก็มีลุงฟ้าไงคนแรกเลยและคนเดียวคนสุดท้ายด้วย นี่ สัญญากับลุงฟ้าได้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ย ลั่นทมเองเนี่ยก็เป็นแฟนของลุงฟ้าแล้ว ต่อแต่นี้ไปเนี่ย ลั่นทมเนี่ยต้องมีแค่ลุงฟ้าคนเดียว ไม่ว่าจะไปที่ไหนมาไหนเนี่ยไปเจอผู้ชายคนไหนเข้าในที่หน้าตาดีกว่าลุงฟ้าเนี่ย ห้ามไปสูงสิงเอาล่ะ
อ้าว เป็นอะไรกันมาเนี่ยล่ะจ๊ะ
โอ้โหลูก
โอ้โหสภาพยับเยินจังเลย
พอดีเรียนหนักไปหน่อย ไปเรียนวิชาสุขศึกษามา
โอ้โห
แหม เออปากซีดปากเซียวกันเชียวเลยนะจ๊ะ
นิดหน่อย
นี่ ลั่นทม
จ๋า
คืออย่างนี้ ลุงฟ้าเนี่ย คงอยู่ตรงนี้ได้อีกไม่นานเพราะลุงฟ้าเองเนี่ยกำลังจะเดินทางไปหางานทำ นี่ จำคำของลุงฟ้าไว้นะ ลุงฟ้าเนี่ยจะไปทำงาน ไปเก็บเงินเก็บทอง ถ้าลุงฟ้าพร้อมเมื่อไหร่เนี่ยลุงฟ้าจะกลับมาและจะพาแม่เนี่ยมาสู่ขอกันแล้วกันแต่ต้องรอลุงฟ้าคนเดียวนะเข้าใจหรือเปล่า
ลั่นถมเข้าใจแล้วจ้า
นี่ลุง
ฮะ
เรียกป้าสิลูก
โอ้โห เรียกป้าเลยเหรอ ปล่อยมือได้แล้ว
จะไปแล้วเหรอ
นี่มันสายแล้วเดี๋ยวก็
ลืมตัวไปหน่อย
มืดข้ามเอา
กำลังเพลินเลย
งั้นก็รีบไปซะเถอะ
นี่ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลุงฟ้าเนี่ยขอลาเลยก็แล้วกัน
จ้างั้นโชคดีนะจ้า
รีบมาได้ลูกนะ
รอลุงฟ้านะ
รอจ้า
รีบมาได้ลูก
เดี๋ยวลุงฟ้ากลับมา
เต็มไปหมดตีนกา ใบหน้ามีตีนไก่ เพราะไอ้หลวง จากไป อะไรปี ตั้งแต่วันนั้น นานมาถึงวันนี้ นับดู อะไรปีแล้วนะเนี่ย ต้องถูกขับไล่ ช้ำในอุรา จากลูกเมียมามันหมาย ป่านนี้ลูกเรา จะโตสักเท่าไหร่ อาป่านนี้ลูกเราจะโตสักเท่าไหร่ คิดอะไรแล้ว ใจหายละเอีย คิดถึง ฟองจันทร์โอเมียเจ้า เคยอยู่คุกเขาเคียคอ ทุกวันพนาว และพี่เฝ้าพนอ ไม่รายแล้วก็อาไกเกลีย ตั้งแต่วันนี้ พี่ไม่เห็นหน้า ฟองจันเมียจ้าช้ำใจ ลูกเราก็ด้วย พี่ก็อยู่ไม่ได้ ลูกเราก็ด้วย แล้วพี่ก็อยู่ไม่ได้ คิดแล้วก็ให้ ละเอียด คิดแล้วแล้วพี่ก็ให้ ละเอียด ฟองจันเมียเจ้าพี่จากแล้วช้ำใจ ยังจำพี่ได้ไหม ลูกเมียง ตั้งแต่วันนั้น ที่พระองค์ท่าน ขับไล่ละออกมา จากพระราชวัง ก็ยังไม่ได้เคยประสบพบเจอหน้า แม่ฟองจันเมียจ๋า พร้อมกับลูกของเรา ป่านนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นตายอย่างไรก็แล้วแต่ จะย้อนรอยถอยหลัง ไปแอบซุ่มดักแอบมองเมีย และลูกของเราจะดีกว่า ว่าจะเป็นอยู่กันกินกันอย่างไร รักแสนรักและไม่หัก อารมณ์ รักไม่สม คงยังไม่สาย ไม่เมียเจ้า มาฟองจันทร์ พี่ยืนวัน หัวใจก็ไหว คิดถึงจริงอ่ะโอ้ปากหัวใจ จากเมียมาไกลเสียเหลือเกิน ถูกขับไล่ทำในอุรา เจตนาแล้วมันก็ นานเนิ่น สะทกสะท้าน หัวอกสะเทือนจะดำเนินนะไปทางใด ย้อนลอยถอยหลังไปแอบดูเมียและลูก ความพันผูกแล้วก็ไม่แพ้พ่ายไม่เตือนละไม่เต้นว่าจะเป็นหรือตายคิดถึงสามวัย ดังใจว่าจา ย้อนลอยถอยหลังกลับไปหาเมียรัก คงจะประจักษ์ได้เจอจ้า ลำบากลำบน ไม่เจอพลับบา อยู่แต่ในป่ามีความเป็นไป สะทกนะสะเทือนแล้วก็ไม่เข้าท่า วัดราอุราและนี่ก็มาเหลือลาย น้ำตาริน สุดอะไร ดวงใจ ที่เคยเจรจาเธออยู่พะเนา คู่เท้าพนอลูกจ่าเมียพ่อ โอ้พาพาและสลัดขาดร้อนละให้โรยรา สลัดขาดร้อนโอ้ให้โรยลา ใจประมาความหมายก็ยังมีหากเราไม่ตายหวังจะได้ร่วมตัวเจอเมียเจอผัวและเจอพ่อลูกพี่ เจตนาแล้วคงจะได้ปานี นะเจตนาฟ้าคงได้ปราณีและจะไปหา คนดี และแม่สี สุดา โอ ไปหาเมียดีกว่า ฟองจันทร์
เขาเป็นใครกัน ทำไมถึงรู้จักชื่อแม่เรา
เห็นแล้วประมายึดมัน ช่างเหมือน ฟองจันเมียจ้า
ทำไมถึงรู้จักชื่อแม่เรา
ใบหน้าสดใส ไม่สางซา มีเจตนาโน้มน้าว สังเกตผิวกายช่างเหมือนเหลือเกิน คงไม่ใช่ บังเอิญอู้อี ฟองจันคนนั้น ก็เหมือนเด็กคนนี้ ภายในฤดีสะเดา เหตุการณ์พลิกผัน หรือมันเกิดพันผูก หรือเธอจะเป็นลูกของเรา
ทำไมพูดจาแบบนี้เลยลุง
เออ
เมื่อเห็นผู้ชายแปลกหน้า มาเอ่ยวาจาทายทัก
เหมือนจังเลย
มาพูดลามปามเอ่ยปาก บอกเป็นพ่อรัก ของเรา เห็นเขาชะเง้อมองชะแง เหมือนกับมีแง่ บังเงา ลุงเป็นใครกัน
เออ เดี๋ยวก่อนจ้ะ คงจะตกใจ พอเห็นหน้าเธอแล้ว นึกถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในใจฉันตลอดเวลา ทำให้ฉันลืมไม่ได้ นั่นก็คือเมียของฉันเอง
เมียของลุง
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จากกันไปตั้ง ประมาณเกือบยี่สิบปีได้ ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันเลย มาเจอเธอครั้งแรก เลยตะโกนออกไปเต็มปากเรียกชื่อเมียออกไป
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่